สำหรับลัคนาสถิตณราศีพิจิกนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยแน่นอนว่ามีดวงดาวอยู่ดวงหนึ่งโดดเด่นทางงานยิ่งกว่าใครยาวนานไปอยู่สักพักหนึ่งนะครับนั่นคือดาวพระพฤหัสบดีนะครับโคจรเป็นสี่แก่ดวงชะตาหลักโหราศาสตร์เราเรียกปฐมเกณฑ์นะครับหมายถึงว่าจะเป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของท่าน เนื่องจากเขาอยู่ที่ราศีเรื่องของพันธุแปลว่าเรื่องของบ้านถิ่นฐานที่อยู่อาศัยเนี่ยมีโอกาสมั่นคงหรือเจริญเติบโตขึ้นมีคน มาอาศัยอยู่ขึ้นบ้านที่เคยปล่อยเช่าไม่ได้ก็ปล่อยเช่าได้บ้านที่เคยขายไม่ออกตอนนี้เริ่มออกเพราะมีความเป็นปฐมเกณฑ์หรือเคยขายไม่ได้ราคารอบนี้เริ่มได้ราคาแนวโน้มเริ่มมานะครับอันนี้คือประการที่หนึ่งประการต่อมาคือพฤหัสที่ดีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าดาวเขาคือดาวเรื่องของกระดุมพระคือการเงินการทองโดยตรง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ การลงทุนหรืองานครั้งนี้ จะประสบความสำเร็จหลังจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์เพราะดาวอาทิตย์เขาเป็นเรื่องของงานเขามาเจอดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องของเงินและเป็นคู่มิตรกันอีกมันเป็นจังหวะทิศทางที่ถือว่าโชคดีเรื่องของการงานและการเงินสำหรับลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้หลังจากสิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปถือว่าขึ้นพุ่งยาวตลอดถึงสิ้นเดือนไม่มีใครหยุดคุณได้แต่คุณต้องเดินทางพบปะผู้คนเยอะหน่อยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นคนก็บอกแล้วเรื่องความรักอาจารย์เอามันต้องดีไม่ดีได้ยังไงเพราะราหูเนี่ยโคจรเล็งดวงชะตาทุกคนเขาบอกว่า มันจะต้องลุ่มหลงมัวเมาแต่บังเอิญราศีพิจิกกลับกลายเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์กลับกลายเป็นคู่ที่เข้ามาดูเหมือนจะหลอกลวงหรือดูเหมือนจะทำให้เราลุ่มหลงแต่เปล่ากลับกลายเป็นเขาห่วงคุณด้วยใจจริงเขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคุณนะครับหรือว่าเขามีเงินเขาก็อยากจะทุ่มเทปั้นโอกาสให้คุณเป็นเป็นในจบทิศทางที่ดีในเดือนนี้แต่การเล็งครั้งนี้เนี่ยที่มันดีเนี่ยครับก็ต้องดูเป็นเดือนๆไปเพราะราหูเขาเล็งทั้งปีแต่เดือนนี้ถือว่าดีใครที่โสดอยู่แล้วมีคนมาสนับสนุนหรือสายเปย์ให้เดือนนี้หลังวันที่สิบสามผมว่าดีนะครับแต่ก่อนหน้านั้นไม่แนะนำเดี๋ยวมันจะเข้ามาหลอกนั่นเองนะครับมีโอกาสประมาทพลาดพลั้งขึ้นหลังจากครึ่งเดือนไป ลัคนาพิจิกถือว่าขาขึ้นของดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนั่นเองครับ